ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องผู้เบาหย่อสายจวดอีกแล้วเด้อครับเด้อ ครับผมมาพ้อกันคือเก่าครับผมพอดีก็หลายมื้อแล้วที่บ่ได้ลงคลิปมาเนาะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่ค่อยมีเวลาครับผม เวลาบ่ค่อยมีพร้อมก็เลยบ่ได้ค่อยได้ลงคลิป ห้ามื้อหกมื้อแล้วครับผมเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ผมบ่ได้ถ่ายคลิปมา
ดอกปะ
มื้อนี้ก็พอดี มานอนอยู่นาครับผม มากับลูกสาวครับผม นอนเต็นท์พักกันนอนเต็นท์นี่ครับผม อยู่แต่ว่าหน้านี่บ่มีไฟฟ้านะครับเด้ไฟแสงสว่างที่เห็นอยู่นี่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม แต่ว่าก็แจ้งคือกัน พัดลมก็มี ครับผม พัดลมก็มีเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งพัดลมนะครับเด้อเนี่ยครับ พัดลม พัดลมก็ เย็น
จุ๊ย
นี่ครับอยู่สวนยางอยู่ป่ายางมื้อนี้เดี๋ยว
ไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ไปหรอกอ่านี่ นี่เห็นบ่ครับ พัดลม เย็นสำบาย
เย้
ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม เย็นปานอยู่บ้านหมดแล้วครับผม คำบ่คิดหยังมากมายก็อยู่นี่ก็สบายครับผมมีความสุขครับ ว่าแต่บ่คิด หลายเนาะครับเนาะบ่คิดกับเงินหลาย เงินทองก็หาได้อยู่อยู่นี่ก็ได้ เพราะว่าอยู่สวน ยางครับผมเงินก็อยู่ในนี่แหละครับ ในสวนในบ่อนี่แหละ คำเฮาบ่คิดหยังมากมายมันก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ครับผม <laughs> ใช่ไหมน้องมะปาง
พาย
น้องมะปางวันนี้มาทำอะไรนะ
มาทำลี่
มายามลี่
มายามลี่
เหรอ พอดีผมเฮ็ดลีแต่บ่รู้ว่า แถวอื่นนี่เอิ้นว่าหยังเนาะครับเนาะไอ้ที่ดักปลาเนี่ยมั้ยครับลีดักปลาน่ะบ้านผมเอิ้นว่าลี
ใคร
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเด้อบ่รู้ว่ามันสิได้บ่ได้ตอนเฮ็ดนั่นบ่ได้ถ่ายครับผมพอดีว่าบ่มีไผถ่ายให้เฮ็ดเฮ็ดก็เลยเฮ็ดบ่ได้ตอนนั้นก็เลยบ่ได้ถ่ายเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งสิพาไปยามว่า
นี่ทุกคน
ลีนี่มันเป็นจั่งใดมัน
ทุกคน
สิได้ปลาบ่
อยู่ปากก็มีร้านค้า นี่ น้ำ
อยู่มันก็ ก็ไกลเติบอยู่เด้ครับเด้ ไกลจากใน บ้านอยู่แปดโลพู้นแหล้วครับมานี่ก็ได้ แต่ว่าเฮามามันชินแล้วเนาะ อืมบ่มีไฟฟ้าดอกครับอยู่นี่ไฟฟ้ายังบ่ถึงเข้ามามันบ่ถึงครับผม เดี๋ยวผมสิพาไป ยามดีเด้อครับเด้อ มาบางไปไหม ไปไหม
ต้องข้ามน้ำไปอีก
ไม่ข้ามเนี่ยอยู่นี่
ไม่เอาไม่ไป
อยู่นั่น อ๋อไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไป
อ่าโอเคเดี๋ยวป้าป้าไป ครับ
แล้วใครจะถ่ายให้ป้า
นะ
ใครจะถ่ายให้ป้า
ไม่เดี๋ยวป้าถ่ายเองป้าก็ถ่ายใกล้ๆนี่แหละ ไปกันครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวมาแป๊บ
ปิดพัดลมนะหนาว
ครับ นี่ครับ ตามมาเลยตามมาเลย มาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้ามันก่อนเนาะครับเนาะ เบิ่งหน้าลีก่อน โอ้น้ำขึ้นหลายครับผมฝนตกมืดมือมื้อนี้เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุด ยางก็กลางคืนบ่ได้กรีดแล้วครับมากรีดยามเว้น มันขาดของนี่โอ้นี่ นี่มันขาดเนี่ย ปลามันออกมานี่แล้วหมดเนี่ย อะไรออกนี่หมดแล้ว ขาดหมองนี่นี่ครับผม นี่ข้างหนามัน หนาลีครับผมบ่แม่นหนามัน ที่ ไปยามเมืองว่ามันสิได้บ่ บรรยากาศแบบนี้นะครับเย็นสบาย อยู่สวนอยู่ บ่อก็ได้ บรรยากาศดีครับแถวนี้ ว่างๆผู้ใดว่างก็อยู่ใกล้ๆนี่กลับมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่ใกล้ๆนี่มาแวะมาเยี่ยมมายามผมได้เลยนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับครับผม ผู้บ่าวหย่อยินดีต้อนรับเสมอครับ อู้น้ำเลิกเติบได้นี่ <laughs> ไอ้นี่ครับ ผมยังบ่ได้เฮ็ดหมองไอ้ นั่นเลยครับหมองยืนตัก ปลามันต้องเฮ็ด นี่เฮ็ดหมองนี่เฮ็ดเป็นแท่น นะครับผมหางมัน เฮ็ดเป็นแท่นตัก เมืองสิมีปลาบ่ โอ้นี่ไง นี่อยู่ดินี่ ลองตักเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองดู หือ ใช่ละปลา ได้ปลาลดหน่อยครับผมนี่ ปลาลดสองตัว โอ้มีแต่หญ้านี่ น้ำมันกำลังมาครับ กำลังมา หนาว่าปลามันสิลงตอนเช้าครับผม อันนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆครับผมยามคืน บรรยากาศยามคืน นี่ล่ะบ่เห็นจักตัว อันนี้ตายแล้วเน่าแล้ว ปลาลดหน่อย ครับผมปลาลดแล้ว นี่อีก เอาลงไว้ก่อน กุ้งก็มี หักเอา หญ้านี่ออกก่อนบ่ซั้นมันสิขาดเด้อครับ ลีเฮาขาด น่าสิว่ามันลงก็ลงยามเช้าแหละครับผม ฝนน่าสิตกอีกเมื่อคืนละคืนนี่ผมว่า โอ้ยังบ่ได้หรอกครับยังบ่มีปลา อืมนะครับ ตักมาก็ยังบ่ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเด้อครับเด้อ เอาสิแหละครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ ตอนเช้าก่อน เพราะว่าตอนนี้ปลามันยังบ่ทันลงครับผม น้ำ โอ้ ฟ้ามาบๆอยู่ครับผมเดี๋ยวผมต้องปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อครับเด้อ อันตรายครับอันตราย ครับผมเดี๋ยวมื้อเช้าจังว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ